เรื่องผีผี เรื่องปล่อยฉันไป ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ร่างบางของสตรีถูกเหวี่ยงขึ้นไปบนเตียง ตามด้วยชายร่างสูงใหญ่ ผิวเข้ม เขาได้กระโจนตามไปทับ แล้วก็ควานมือไปตามสัดส่วนต่างๆ ของหญิงสาวที่ยังคงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่ อย่าทำฉันนะ ฉันกลัวแล้ว โอ๊ย เจ็บ หญิงสาวยังคงกรีดเสียงร้องให้หนักยิ่งกว่าเดิม เมื่อชายคนนั้นกระทำการรุนแรงจนเกิดเป็นริ้วรอยบนผิวเนื้ออย่างชัดเจน เธอคนนั้นยังคงร้องด้วยความเจ็บปวด ท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของผู้ชายร่างใหญ่ <laughs> สุนียอมเป็นเมียพี่ซะดีๆ อย่าให้ต้องใช้กำลังมากกว่านี้เลย แม่คุณทูลหัวเอ๋ย เขาไม่พูดเปล่ากับจูบไล่ซับความหอมบนเรือนร่างงาม ก่อนที่จะทำให้เธอเจ็บอีกครั้ง หญิงสาวดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด เมื่อถูกกระทำอย่างรุนแรง สุนีสาวสวยเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้าน แต่เธอก็รักอยู่กับคม เขาเป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาดี แต่ฐานะยากจน แม้ว่าเขาจะไม่รวยเหมือนคนอื่น แต่เขาก็รักสุนีด้วยความจริงใจ ไม่กล้าล่วงเกินให้หญิงสาวได้รับความเสียหาย แต่เธอก็ถูกจอม ลูกชายของเฒ่าแก่ใหญ่ในตลาด ฉุดเธอมาขณะเดินไปตัดเสื้อ แล้วก็พามากักขัง ไว้ที่บ้านกลางสวน จอมเป็นคนเกเร บ้าผู้หญิง อยากได้ผู้หญิงคนไหนก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาครอบครอง โดยเขาจะฉุด แล้วก็กระทำย่ำยี จากนั้นพ่อก็เป็นผู้จ่ายค่าเสียหายให้กับผู้หญิงเหล่านั้น หรือไม่เขาก็รับเลี้ยงเป็นเมีย แต่อยู่กันไม่ถึงปีก็เลิก เพราะเขาเป็นคนเบื่อง่าย สุนีคือเหยื่อรายล่าสุด และเธอรู้ว่าไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมมือผู้ชายชั่วคนนี้ไปได้ ไม่ พี่จอมปล่อยฉันไปเถอะนะ อย่าทำอย่างนี้เลย ฉันกลัวแล้ว หญิงสาวยกมือไหว้ พร้อมกับอ้อนวอน แต่จอมกลับกระชากเสื้อของเธอจนขาดวิ่น หญิงสาวกรีดร้อง มือตะปบลงที่หน้าอก ปกป้องไม่ให้เขาเห็นเนื้อขาวนวล จอมใจเต้นแรงที่เห็นเนื้อขาว ดวงตาเขาลุกวาว เท่ากับว่าเป็นแรงฮึดให้เขาออกแรงต่ออีกครั้ง สุนีจึงหมดหนทางที่จะต่อสู้ เธอตกเป็นเมียของผู้ชายจอมเถื่อน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุนีอย่าร้องไห้ เหมือนทำเป็นเพิ่งเสียตัวครั้งแรกเลยนะ เมื่อจอมได้สมใจแล้วกับผู้ทำร้ายน้ำใจ จนเธอร้องไห้หนักขึ้น พี่จอม ฉันเพิ่งเสียตัวให้พี่ครั้งแรกนะ ฉันไม่เคยเสียตัวให้ใครเลย อ๋อ งั้นเหรอพี่ก็ควรดีใจสินะที่ได้เมียบริสุทธิ์เออก็ดีถ้าอย่างนั้นเธอก็ทำตัวให้ดีก็แล้วกันอย่าโวยวายพี่จะเลี้ยงให้อยู่ดีกินดี ไม่ฉันจะไม่เป็นเมียพี่อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ให้พี่กินฟรีนะสิดีจริงๆโว้ยหลังจากนั้นเขาก็กระโจนร่างหนาใหญ่ลงไปอีกครั้งสุนีร้องด้วยความกลัวเธอพยายามขัดขืนแต่ก็ไม่อาจต่อสู้จากผู้ชายคนชั่วได้จอมทำตามความต้องการที่จะเก็บสุนีเอาไว้สนองตัณหาโดยให้เงินพ่อแม่ของสุนีก้อนหนึ่งแล้วก็พาเธอมาอยู่ที่บ้านในฐานะเมีย สุนีเหมือนตกอยู่ในความทุกข์ไม่มีใครช่วยเธอได้ในแต่ละวันจมอยู่กับความทุกข์ทั้งกายและใจเธอคิดถึงคมแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันเพราะจอมให้ลูกน้องควบคุมเธอเอาไว้ให้อยู่ในสายตาทางด้านคมเมื่อรู้ว่าคนรักถูกย่ำยีจนกลายเป็นนางบำเรอของคนเกเรเขาก็ไม่อาจช่วยเธอได้นอกจากส่งใจไปให้ด้วยความสงสารเขาหวังว่าสักวันหญิงสาวเป็นอิสระจากพันธนาการในครั้งนี้แม้ว่าเธอผ่านผู้ชายมาแล้วแต่เขาก็จะไม่รังเกียจคมเอ็งตัดใจจากนางสุนีเถอะนะอย่าไปยุ่งกับมันเพราะพ่อจอมเขาก็ไม่ธรรมดาอาจจะทำให้เอ็งเดือดร้อนแม่ของสุนีบอกกับคมอย่างนั้นหลังจากเขาพยายามวนเวียนมาหาเธอแต่ก็ไม่เคยสมหวังสุนีกลับมาบ้านเป็นบางครั้งแต่ก็มีลูกน้องของจอมคอยตามประกบคมจึงได้แต่ดูเธอห่างๆไม่กล้าออกไปให้เห็นกลัวว่าเธอจะได้รับอันตรายสุนีเศร้าจนเขาสงสารแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองสุนีแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นผมคงตัดใจจากคนที่รักไม่ได้หรอกครับแม่ผมรักสุนีมากผมจะรอวันที่สุนีเป็นอิสระครับคมพูดอย่างนั้นแม่ของสุนีรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้และพยายามเตือนอีกครั้งโดยไม่รู้ว่าลูกน้องของจอมได้แอบฟังและเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เขาฟังจอมโกรธมากที่รู้ว่าคมยังรอคอยคนที่เป็นเมียของเขาไอ้นี่มันจะกำแหงเกินไปแล้วน้อยมายุ่งกับเมียกูทำไมวะเองไม่มีวันสมหวังหรอกนางสุนีด้วยเช่นกันแล้วพี่จะเอายังไงดีครับลูกน้องจอมสารแนถามลูกพี่ที่ยังอยู่ในอาการโกรธและโมโหจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง ก็สั่งสอนไอ้คมเอาให้หมอบเลยนะหยอดน้ำต้มข้าวได้ยิ่งดีไอ้สารเลวดันมายุ่งกับเมียข้ามันก็จะต้องเจอแบบนี้แหละเอาให้เสียชีวิตดีไหมครับพี่ไม่ต้องแค่มันหยอดน้ำข้าวต้มก็พอมันคงไม่มีแรงที่จะทำอะไรแล้วเผลอๆอาจจะพิการด้วยซ้ำ <laughs> ครับพี่ผมกับลูกน้องจะไปเล่นงานไอ้คมเอาให้มันหนักเลยครับเจ้าลูกน้องที่อยากจะเอาใจเจ้านายโดยจะไปเล่นงานคมให้หนักโทษฐานที่ไม่อาจตัดใจจากสุนีได้เรื่องแบบนี้คนชั่วอย่างพวกมันทำได้โดยไม่กลัวแม้แต่น้อยเพราะถือว่ามีลูกพี่คุ้มกะลาหัว สามวันต่อมาคมแบกจอบจะไปไดย่าซึ่งห่างจากบ้านไปราวสองกิโลเมตรเขาเดินเพียงอย่างเดียวซึ่งก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวแม้ว่าร่างกายแข็งแรงแต่จิตใจเขาอ่อนแอเพราะนึกถึงแต่คนรักโดยไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเขารู้ว่าสุนีไม่ได้อยู่ดีนักแม้ว่ากายจะสุขสบายแต่หัวใจบอบช้ำมีแต่ความทุกข์ทรมานเขาได้แต่รอวันที่เธอจะเป็นอิสระแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานสักแค่ไหนขณะกำลังคิดเรื่องคนรักอยู่นั้นเขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีผู้ชายร่างใหญ่สามคน เข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังคมรู้แล้วว่าอันตรายกำลังจะเข้ามาคมจึงเงื้อด้ามจอบขึ้นเตรียมจะต่อสู้ถ้าพวกมันแหลมเข้ามาเขาก็จะฟาดทันทีเฮ้ยพวกเอ็งเป็นใครต้องการอะไร ชายหนุ่มถามด้วยความตกใจแต่ไอ้สามตัวนั่นหาได้ใส่ใจไม่มันพากันเดินย่างสามขุมเข้ามาในมือของพวกมันมีอาวุธช่วยผ่อนแรงทั้งไม้พองไม้คมแฝกและก็มีดไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดๆก็ตามหากว่ากระทบกับร่างกายล้วนแต่สร้างความเจ็บปวดให้แก่เขาได้อย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นกูฟันหัวแบะจริงๆด้วยคมขู่ด้วยความกลัวเพราะรู้ว่าสามลุมหนึ่งเขาต้องแพ้อย่างแน่นอนแต่ไม่มีคำพูดใดๆจากเจ้าสามคนที่กรูเข้าใส่ราวกับหมาป่ากระหายเลือดเพียงชั่วครู่คมพลาดท่าถูกไม้คมแฝกฟาดกลางหลังเต็มแรงจนร่างใหญ่ล้มลงจากนั้นทั้งอาวุธหมัดมือและเท้าต่างประเคนลงมาบนเนื้อตัวของชายหนุ่มอย่างชนิดที่เรียกว่ากระหน่ำเต็มที่คมถึงกับสลบเหมือดพวกคนชั่วจึงพากันล่าถอยไปทิ้งร่างไร้สติของคมให้นอนเดียวดายอยู่ข้างทางดินลูกรังท่ามกลางอากาศที่เริ่มร้อนมากขึ้นทุกที <laughs> ในที่สุดไอ้มารความสุขของข้าก็ถูกเล่นงานจนต้องหยอดน้ำข้าวต้มไปหลายวันจอมหัวเราะเสียงดังเมื่อลูกน้องคนสนิทบอกว่าได้จัดการกับคมจนสลบคุกฝุ่นไปแล้วโดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของพวกมันอย่างนี้เราก็ต้องฉลองกันยกใหญ่สิครับพี่จอมเออเอาเหล้านอกมาเปิดโอกาสดีๆอย่างนี้มันก็ต้องกินของดีสิวะจอมดีใจ จนต้องเปิดเครื่องดื่มราคาแพง และไม่รู้ว่าสุนีได้ยินสิ่งที่พวกมันพูดกันโดยตลอดเธออยากรู้ว่าคนชั่วไปทำร้ายใครจนถึงขั้นบาดเจ็บขอบคุณมากครับพี่จอมพี่ใจดีกับน้องๆเสมอ ไอ้ลูกน้องจอมสอพอต่างพากันหัวเราะชอบใจเจ้าคนหัวโจกจึงเปิดตู้โชว์ แล้วเอาเครื่องดื่มราคาแพงออกมาจากนั้นก็รินแจกจ่ายกันดื่มอย่างมีความสุขสุนีแอบมองด้วยความสงสัยเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าคนโชคร้ายที่ถูกพวกมันรังแกคือใครไอ้คมมันน่าจะกระอักเลือดไปหลายวันหรืออย่างน้อยก็เดือนหนึ่งละไอ้คนหัวหน้าบอกแก่จอมที่ละเลียดเครื่องดื่มชั้นดีพร้อมกับฟองโซดาอย่างมีความสุขสมควรแล้วไอ้คนนี้มันจะต้องเจ็บหนักน้อยดันไม่ลืมเมียกูถ้ามันยังคงพูดถึงสุนีอีกข้านี่แหละก็จะให้พวกเองเอามันหมกป่าไปเลยทำปุ๋ยใช่ไหมพี่เออทำให้มันแบบว่าไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน <laughs> เจ้าคนชั่วหัวเราะอย่างมีความสุขขณะที่สุนีเกิดอาการช็อกแล้วถอยหลังเข้าไปทรุดนั่งลงบนเตียงเธอร้องไห้ด้วยความเสียใจเมื่อรู้ว่าผู้ที่ถูกลูกน้องคนชั่วทำร้ายคือคมคนรักของเธอและเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจโธ่พี่คมพี่ต้องเจ็บตัวเพราะฉันแท้ๆถ้าเรายังอยู่อย่างนี้พี่คงคงถูกพวกคนชั่วทำร้ายจนไม่สิ้นสุดเผลอๆอาจจะตายเลยก็ได้หญิงสาวสงสารคนรักจับใจและกลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายจากผู้ที่เป็นผัวที่จ้องจะทำร้ายสุนีจึงตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง ผ้าม่านหน้าต่างคือสิ่งที่ช่วยให้เธอรอดพ้นจากความทุกข์ไปในครั้งนี้สุนีจึงเอาผ้าม่านออกจากรางไม้แล้วเอามามัดกับลูกกรงสูงสุดแล้วก็จัดการกับตัวเองเพียงไม่นานเธอก็รับรู้ถึงความเจ็บปวดจนหายใจไม่ออก จอมช็อกเมื่อเข้าห้องแล้วเห็นสุนีปลิดชีพตัวเองเขาไม่คิดว่าเธอจะหนีเขาด้วยวิธีนี้แม้ว่าเขาไม่ได้รักเธอแต่ก็แค้นคนอย่างเขาจะไม่ยอมให้คนที่อยู่ในการควบคุมหนีไปได้อีกถ้าหากว่าไม่ได้รับอนุญาตพวกเองเข้ามาในห้องเร็วเขาเรียกลูกน้องเสียงดังขณะพวกนั้นกำลังเมาได้ที่ต่างพากันมองด้วยความแปลกใจมีอะไรหรือพี่อย่าบอกนะว่าจะให้พวกผมร่วมด้วยน่ะพวกเองอยากทำอะไรกับมันก็ทำได้เลยจอมพูดด้วยเสียงโกรธๆลูกน้องทั้งสามก็ดีใจจนเนื้อเต้นคิดว่าลูกพี่พูดจริงให้เขามีความสุขกับสุนีคนสวยพี่เราใจดียอมเรื่องแบบนี้ด้วยอย่างนี้ก็มีแววที่จะเบื่อนางสุนีสิวะเจ้าคนร่างท้วมพูดด้วยความลิงโลดใจแล้วก็เดินเสแซดๆเข้าไปในห้องนอนทว่าเมื่อเห็นภาพในห้องมันถึงกับสะดุ้งแล้วก็ร้องลั่น เฮ้ย พวกเอง อะไรวะไอ้ท้วม สุนี สุนี มันไม่อาจพูดออกมาได้ว่าสุนีเป็นอะไร ไอ้เด่นคนทั้งสองต่างกระโจนเข้าไปในห้อง แล้วก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ ฮะ สุนี สุนีเป็นไปแล้ว เออ ใครจะนอนกับมัน ข้าอนุญาตโว้ย ไม่ไหวละพี่ มันเสียชีวิตแล้ว มันหนีพี่ไปแล้ว ไอ้ท้วมพูดปากคอสั่นด้วยความกลัวสุดขีด จอมจึงมองด้วยความแค้นเคืองใจ มันคงคิดว่าความตายจะหนีพ้นข้าหรือวะ คนอย่างไอ้จอมไม่ยอมให้มันไปแน่ จะจองร้างจองผลาญจนถึงที่สุด พี่จะทำยังไง ก็ไปหาหมอผีมาดึงวิญญาณของมันไว้ ให้มารับใช้ข้าสิวะ ความเหี้ยมโหดเสียจนลูกน้อง กลัวว่าสักวันถ้าพวกมันทำไม่ดี จอมอาจจะเล่นงานพวกมันแล้วขังวิญญาณเอาไว้รับใช้ แต่พวกมันทั้งสามก็ต้องทำตามคำสั่ง โดยไปหาหมอผีมากฝีมือ แล้วทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของหญิงสาวให้ออกจากร่าง โดยไม่แจ้งพ่อแม่ของเธอให้รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว หมอผีก็เห็นแก่ค่าจ้าง จึงทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของสุนี ที่ยังคงงงๆว่าทำไมถึงมีสองร่าง เอ็งไม่ต้องงงหรอกวะนางสุนี หมอผีพูดเสียงดัง ขณะจอมกับลูกน้องทำหน้าแปลกใจ เพราะไม่เห็นสุนี นอกจากร่างที่ไร้ดวงวิญญาณ อาจารย์ นางสุนีมันอยู่ที่ไหน จอมถามด้วยความแปลกใจ ก็ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเองไงเล่า ไม่เห็นหรือไงวะ หมอผีพูดจบก็หัวเราะชอบใจ แล้วชี้ไปตรงหน้า ทุกคนถึงกับสะดุ้ง ใจเต้นแรง จากนั้นก็ขยับตัวเข้าหากันด้วยความกลัว มันจะเล่นงานพวกเราไหม จอมถามบ้าง แม้ว่าอยากจับดวงวิญญาณของหญิงสาวกักขังให้ทุกข์ทรมาน แต่เขาก็กลัว เพราะเธอคือผีที่ไม่ใช่มนุษย์ มันทำอะไรไม่ได้หรอกวะ ข้าอยู่ทั้งคน นางสุนีเอ๋ย ยอมลงไปในหม้อเสียดีๆเถิด ไม่ว่าหมอผีจะสั่งอย่างไร สุนีก็ไม่ยอมลง เพราะรู้ว่าจะถูกทำร้าย และกักขังดวงวิญญาณเอาไว้ในหม้อ ซึ่งก็จะทำให้เธอได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่ ฉันไม่ลง ไอ้จอม ฉันตายแล้ว เอ็งยังตามมาทำร้ายฉันอีกหรือ ไอ้เลว หญิงสาวกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น และพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายจอม แต่เธอไม่อาจทำอะไรได้ หมอผีจึงหัวเราะด้วยเสียงอันดัง และก็สะใจ <laughs> เอ็งทำอะไรไอ้จอมกับลูกน้องไม่ได้หรอก เอ็งไม่มีพลังใดๆทั้งสิ้น จงลงไปในหม้อเดี๋ยวนี้เถิด ไม่ ฉันไม่ลง ฉันจะจัดการกับพวกเอ็ง ผีสาวแค้นคนชั่ว และตรงเข้ามาจะทำร้าย ขณะนั้นท้วมเห็นร่างของสุนี ก็เกิดอาการกลัวจนจิตหลุด ซึ่งเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุด สุนีเห็นดังนั้น จึงสิงร่างของท้วมทันที หมอผีไม่ทันระวังตัว เพราะมัวแต่ล้วงมือเข้าไปในย่าม เพื่อที่จะหาของขลัง กว่าจะรู้ตัว มือใหญ่ของท้วมก็จัดการแก เอ็ง เอ็งจะทำอะไรข้าวะ ก็จัดการเองไง ไอ้หมอชั่ว ท้วมตอบเสียงกระด้าง ซึ่งก็เป็นเสียงของสุนี แล้วก็ออกแรงบีบ จนหมอผีชักตาตั้ง แล้วก็สิ้นลมทันที จอมกับเพื่อนทั้งสอง ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไอ้ท้วม เอ็งเป็นบ้าไปแล้วหรือ จอมตวาดลูกน้อง แต่ท้วมหันมามองจอม แล้วก็จัดการเขาอีกคน จอมพยายามแกะมือท้วมออกไปจากคอ แต่ก็ไม่อาจทำได้ เพื่อนอีกสองคนจึงเข้ามาช่วย โดยเอาไม้ฟาดท้วมจนหัวแตกเป็นแผลใหญ่ เลือดก็ไหลออกมา แต่ว่ามันไม่เป็นอะไร ท้วมจัดการจอมจนสิ้นใจ แล้วหันมาคว้าแขนเพื่อนทั้งสอง ทุ่มใส่กับฝาผนัง จนร่างบิดงอผิดรูป แต่มันทั้งสองก็ยังไม่เสียชีวิต ท้วมจ้องด้วยดวงตาลุกวาว แล้วก็จัดการมันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เจ้าคนทั้งสองก็สิ้นชีพทันที ท้วมเห็นดังนั้นหัวเราะชอบใจ แล้วมันก็จัดการกับตัวเอง จนเสียชีวิตตามไปอีกคน จากนั้นดวงวิญญาณของสุนีก็ออกจากร่างท้วม แล้วมองผลงานของตัวเองด้วยความสะใจ จากนั้นก็เดินไปข้างหน้า หนทางที่เต็มไปด้วยไฟลุกท่วมตลอดเวลา เธอลงไปชดใช้กรรมในนรกด้วยความเต็มใจ และรู้ว่าไอ้เดนมนุษย์ทั้งสี่ก็คงตามเธอไปได้ในไม่ช้า